ครั้งนี้นะครับลุงจะเป็นคนเริ่มถามก่อนนะครับ
ครับ ผาแดงครับ เวลากลับจากโรงเรียนเวลาที่ลุงไปรับ ผาแดงขึ้นรถแล้วจะต้องพูดอะไรทุกครั้งเลย
ลุงเอาโทรศัพท์
โทรศัพท์ใคร
แล้วจากนั้น
โทรศัพท์ลุง
ออกจากโรงเรียนผาแดงก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ดูคลิปต่างๆของเขมร พอออกจากหน้าโรงเรียนผาแดงจะต้องพูดว่าอะไรต่อไป
จะต้องพูดว่าเอาน้ำแดงมะนาวโซดาครับ
แล้วลุงว่ายังไง
ลุงว่ามีตังค์ไหม
อ่า
แล้วลุงตอบว่ายังไง
ลุงตอบว่า
ลุง
ถ้าไม่มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้สิ
ถูกต้องถามหาด้วยว่าแล้วผาแดงมีตังค์ไหม
ไม่มี
<laughs>
ไม่มี
ไม่มีแล้วทำไงอ่ะ
โอ้ดูโตเป็นหนุ่มแล้วว่าแวบเดียว
เออเอาเงินที่ไหนอ่ะเออ
ไม่มี
เออ
เอาเงินจากบ้านแต่ลืมเอาเงินจากที่บ้านมา
แต่มันไม่ได้ทุกครั้งไม่มีเงินทุกครั้งเลยนะเออแล้วก็ให้ลุงซื้อทุกครั้งใช่ไหม ตกลงลุงขับแท็กซี่ให้แล้วเป็นญาติด้วยไหม เป็นด้วยไหม
ใช่
เป็นญาติแล้วตั้งแต่เล็กยันเป็นหนุ่มแล้ว
เป็นญาติไปแล้ว
ใช
เนี่ย
<laughs> ขับรับส่งแต่เล็กเป็นหนุ่มใช่ไหม
่
ตั้งแต่
จ้า
ดูดขวดนมอ่ะ
อื
โอ้โห
มอ่ะ
แล้วยายก็ป้อนข้าวผาแดง
อ่ะ
ทุกครั้ง
จ้าโอเค จ้า ตกมาตาย <laughs> อ่ะสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แข็งแรงแข็งแรงนะ